จี้ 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 ฮัลโหล Bonjour, welcome to ลาวนะครับผม ตอนนี้ป๋าปูอยู่ที่ห้วยทรายนะ อยู่ฝั่งลาวนะครับผม เดี๋ยวเราจะนั่งเรือสโลว์โบ๊ท 2 วัน 1 คืนนะ ในการนั่งเรือจากที่นี่นะ ฝั่งลาว ตรงห้วยทรายนะ ไปถึงหลวงพระบาง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง Merci beaucoup แล้วเจอกัน เกิด ผมลืมถ่ายเลยเมื่อคืน เมื่อวานผมมานะ แต่มาไม่ทันนะครับผม แล้วก็เลยตกเรือ แล้วก็เลยได้นอนค้างที่นี่หนึ่งคืนนะครับผม ก็ขอบคุณที่พักนะครับผม เรือนพักแสนอะไรสักอย่างนะครับผม ตรงนู้นอะ เนี่ย ป้ายเหลืองๆ เนี่ย ก็ขอบคุณมากนะครับผม เนี่ยทางปากซอยนะครับ ก็ร้านนี้ สีเหลืองๆ เนี่ยนะครับผม ก็ขอบคุณมาก ถูกด้วย 220 บาท ก็มาพักกันได้ เดี๋ยวเจอกันครับ Merci beaucoup. ฮัลโหล Bonjour สำบายดีนะครับผม วันนี้ นี่ในช่วงระหว่างที่เรานั่งรอเรือนะ ผมไปหลอยอาหารพื้นเมืองมาแล้ว เบรกฟาสต์ เบรกฟาสต์ตอนเช้า โอ้โห หมูหยอง หมูแฮม อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ แครอทนะ จัดกันเลย มีแตงกวาด้วย มื้อแรกในลาว <laughs> Merci beaucoup แล้วเจอกัน พอ Yo, what's up, man?
แม่บอกลูกเราแม่บอกเข้าใจ แม่ไปหลอนนั่งหมดแม่ยากของเขาแม่เคยเขียน จ้า ว่าเป็นแนวเป็นแนว
ก่อนขึ้นเรือนะครับผม โอ้ โอ้ เสียงดังมาก ตอนนี้คือเรือกำลังจะออกแล้วนะครับผม ฝรั่งเต็มรถเต็มเรือเลย เฮ้ย slow boat slow boat ไปแล้ว ไปแล้ว เช็ค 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 เช็ค
There are departures.
<coughs> ลุงแกจะยืนทำไมวะเนี่ย คือมีแต่ฝรั่ง ไม่มีคนไทยเลย ไม่มีอะไรครับ โอเค นะ ก็มาท่องเที่ยวกันครับผมเปิดประสบการณ์ ไม่มีคนไทยเลยนะตอนนี้ ไปกันต่อ เม็กซิโก ข้างที่นั่งผมก็เป็น ภรรยา ชาวฝรั่งเศสนะครับ
In a closed space, so that's
ผมก็มีคนเซ็ตหยอกผมอยู่ แล้วก็ข้างๆก็ลุยมั่วไปเลย ตลอดทั้งนั้น เออ วัยรุ่นทั้งนั้น มาเที่ยวกันนะครับผมเพื่อนๆรู้เรื่อง นี่เหลือ เม็กซิโก
Really good. Yeah, they're really good.
ถ่ายตรงนั้นด้วย แต่ว่ามุมนั้นน่ะ เสียดายมุมว่ะ เลยว่ะ ตอนนี้เข้าสู่เขตลาวแล้วแม่ เฮ้ยมีเรือสปีดโบ๊ทด้วยว่ะ ผมมา ใช่ครับ ทำไม ตัวเองจะไปไหนอะ พี่จะไปไหนครับ สบายดี ก็คือตอนนี้ มีชาวบ้านมาขายของนะครับ นะชาวบ้านมาขายของจอดแวะพักนะแล้วก็จับจ่ายใช้สอย ชาวบ้านมาขายของนะครับผมตอนนี้ จอดแวะพักกันเรื่อยๆแหละครับผม แวะบองชูกันเรื่อยๆแวะเติมกันเรื่อยๆ
บอกขอดูอะไรกันวะ มันตื่นเต้นอะไรกันวะ
Travel.
I saw a lot of normal tickets laying on the ground. I think people are betting that I need to get that ticket tomorrow. Either way, I'm gonna be here at 7 a.m. to get the same seat.
ฝรั่งกัน
But it was like he was heavier, stronger, everything better than me. And I was just so much quicker and I was quicker. So I ended up last round, he went for a massive turn, just like like weaved it perfectly and just followed straight right and just like back to like, stance and then just go just started like everything. Like something like we all something like
โอ้โห ไปรอๆ
Reputation, everything, that's all that matters. But when you look back now at high school, I don't speak to anyone that I knew then. It don't matter, but in the moment of time, it's everything.
The perception changes quite
นี้ด้วย
Yeah. It's like the people you'd call weird actually got their own style and they're actually quite, you don't, everyone else is the same and they're a bit different, but in a good way.
Yeah. I totally got you. That's why I've been.
It's because, you know, another way to put it.
That's a real good one.
Another way to put it.
อ๋อตอนนี้กำลังแวะส่งชาวบ้านอยู่นะครับ ไปต่อ
The most important thing in life is to love yourself, and that's a beautiful garden. For sure.
ก็นู่นน่ะ
Love yourself while
Into the E, that's
In Minecraft terms, when you're looking for diamonds, do it the other way around. When you're casually just mining, doing what you want to do,
And you guess what you find next to
12 blocks of iron ore.
ปากแปดแล้ว
Mine is somewhere. Yeah, I think it's even down. It's not like on the other aisle. Yeah.
So annoying.
Even the jetway is like not even moving at all. Like it will take 10 minutes.
Prends ton sac, Elise, s'il te plaît. On a regardé en dessous des escaliers.
Yesterday, no,
Go.
มาแล้ว
Ich war vorhin noch ein bisschen verwirrt, weil ich hatte heute Morgen noch mal hierher gemeldet und gefragt, ob es einen Pickup gibt oder ob ich hochlaufen muss. Und es kam tatsächlich.
เรากำลังเข้าในเมืองปากแบน นี่ ปากแบนปากแบนครับ ไปกันต่อ และนี่ก็คือที่พักของเรานะครับ ที่พักที่พักที่พัก <laughs> อันนี้ นี่ก็คือที่พักของเรา ไปกับนารุอวัตนี่เนนะ
อรุณ
อรุณนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกับอรุณ ตอนนี้มาถึงห้องพักแล้วกำลังจะไปเดินเล่นหาอะไรกินนะครับ อรุณ ก็วันนี้นอนที่ปากแบนนะครับผม1คืนนะ ก็200 บาท ก็เดี๋ยวจะให้ดูห้องนะว่าเป็นยังไงนะครับผมโดนไป200นี่ครับวิถี backpacker ก็เป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆก็ประหยัดประหยัดนะครับ